สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ และผู้ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องบอยนกเขาใหญ่ก็มีนกต่อนะครับ นกต่อเก่งๆอีกหนึ่งตัวมาแนะนำนะครับ ตัวนี้คงจะคุ้นเคยกันนะครับ ตัวนี้เจ้า101นะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อมันหมานอีกหนึ่งตัวครับ นกต่อหางสั้นนะครับ <laughs> โดนตัดหางไปแล้วครับ พะเนียดมันใบเล็กก็ต้องตัดหางอย่างนี้ครับ นกไม่สวยหรอกครับเนี่ย แต่หมานนะครับ ได้เฉลยเยอะๆแล้วครับตัวนี้ วันนี้ผมจะมาเปิดแบ่งเจ้า101นะครับสำหรับ อาจารย์ท่านใดที่ยังไม่มีนกต่อนะครับ มีนกต่อเก่งๆไปเล่นสักตัวหนึ่ง ผมแนะนำตัวนี้ครับ ตัวนี้มี คารมนะครับ มีขัดมีหนุนมีเปลี่ยนนะครับ พูดง่ายๆภาษาอีสานก็เฮ็ดดีครับ ตัวนี้เฮ็ดดี เวลานกป่าเข้ามาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วง วงในเหนียวหนึบครับ ดูลายสนับปีก แตกง่ามพอประมาณนะครับ หางสั้นๆนะครับ นกหางสั้น <laughs> ปกติก็หางยาวแล้วครับโดนกรรไกรหนีบเป็นที่เรียบร้อย ให้ดูเนื้อตัวครับ นกไม่ค่อยไม่สวยหรอกครับ แต่หมานนะครับ เป็นนกหมาน อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกมันหมานไปต่อนะครับ เล่นได้สบายมือครับ สายไฟได้ ต้นไม้ดีครับ ตัวนี้ เป็นนกไม่ค่อยสวยหรอกครับ ดูจากเผินๆแล้ว <coughs> แต่เก่งครับ แต่เก่งแล้วก็หมาน ได้เฉลยนี่ก็ออกทีหนึ่งก็ 2-3 ตัวครับ มีเฉลยติดไม้ติดมือแน่นอน เบาเศร้าเบามือครับ ขันคามือครับตัวนี้ ถ้าท่านใดยังไม่เคย เห็นผลงานครับ ย้อนไปดูคลิปที่ผมพาไปต่อนะครับ นี่นะครับ ภาพรวมของเขาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจดครูให้ฟังเสียงนะครับ ไปจดครูกับ นกฝึกต่อสักหนึ่งตัวครับ นี่ เจ้าตัวนี้เป็นนกฝึกต่อนะครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกต่อ คูอ่าง1คำ2คำ3คำครับ แต่ปีกเย็นๆนี้ครับ <laughs> ตัวนี้กรงหล่นนะครับ ผมทำกรงหล่น โอ้โห ปีกหลุด3เส้นนะครับ ดู ไม่ใช่นกปีกหงปีกอะไรนะครับ นก <laughs> ปีกหลุด เดี๋ยวจดคู่กับเจ้า101ดู ถ่ายกันใกล้ๆชัดๆครับ นี่นะครับ จะคูให้ฟังไหมเนาะ อยู่คนละระดับเลย ครับเห็นกันแล้วครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกต่อคูอ่างนะครับ นกต่อสายดูๆครับ มีอ่าง1คำ2คำ3คำครับ ตัวนี้เจ้า101ครับ นี่นะครับ ใครสนใจนกฝึกต่อคูอ่างนะครับ อ่างไม่ทุกยกนะครับแต่มีอ่างแน่นอนครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีหนุนนะครับแต่มีขัดมีเปลี่ยนดีครับตัวนี้เวลานกเข้าร่วมนี่ไม่ต้องห่วงครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ขันคามือนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ขันคามือแล้วครับเป็นนกฝึกต่อเฉลยยังไม่เยอะแล้วครับเฉลย 4-5 ตัว แต่ปีกของเขาจะขาดนะครับปีกไม่ใช่ปีกขาดครับปีกหลุด3เส้นนะครับผมทำกรงหล่น แต่จิตใจยังสู้ดีครับ ผมจะมาเปิดแบ่ง2ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ ไอ้ตัวนี้ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงครับ เจ้าตัวนี้ก็ ใช้ได้นะครับตัวเนี้ยขึ้นต้นไม้สายไฟก็ขันดีนะครับ แต่เป็นนกที่ยังประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับ เดินเนื้อดูตัวดูพองขนอย่างนี้ครับใช้ได้ครับเป็นนกที่จิตใจดีๆอีกหนึ่งตัวครับ ไม่กลัวครับไม่กลัวนกต่อใหญ่เลยครับนี่ตัวนี้นกต่อใหญ่นะครับเจ้า101ดูเนื้อตัวกันชัดๆครับเจ้า101นกไม่สวยนะครับแต่หมาน ขันโยนที่1กุก แคม2นะครับ นี่นะครับ ลายสนับปีกดูหน้าตาครับ เน้นย้ำนะครับนกไม่สวยแล้วครับ หน้าตาไม่หล่อแต่หมานนะครับนกต่อมันหมานอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ผมเคยเปิดแบ่งรอบนึงนะครับยังไม่มีใครแบ่งไป ผมเปิดที่นะครับบอกราคาเลยนะครับมี หลายท่านทักมาทำไมไม่บอกราคานะครับผมจะบอกราคาไปเลย เจ้า101ผมเปิด35ใบแดงนะครับนกต่อเก่งๆครับเฉลยเยอะๆขันคามือนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นคลิปครับย้อนกลับไปดูได้เลยครับตัวนี้ ออกต่อสายมงสายเมืองสายป่าก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ เจ้า101นะครับ 3,500 ไม่รวมส่ง ถ้าใครชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับนกต่อมันหมานนะครับ 3,500 ไม่รวมส่งนะครับสนใจทักมาได้เลยครับ สำหรับตัวเมื่อวานที่ผมเปิดแบ่งไปนะครับของอาจารย์เนก ปิดทุกตัวแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่ ไว้ใจนะครับไว้ใจค่ายบอยนกเขาใหญ่ครับผมจะหานกต่อมันหมานเก่งๆนะครับมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทไม่รวมส่งนะครับบอกชัดเจนนะครับ ใครที่ทักมาว่าทำไมไม่บอกราคาเลยนะครับนี่ผมบอกให้เลยครับ 3,500 บาทไม่รวมส่ง ค่าส่งเริ่มต้นที่500 บาทนะครับตามระยะทาง อีกตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นนกฝึกต่อนะครับครูอ่าง ในสถานะนกฝึกนะครับ สภาพกรงหล่นนะครับตัวนี้ปีกหลุดไป3เส้นก็ยังสู้ดี ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับลายสนับปีกใหญ่ๆครับ มีเสี้ยนสอที่หน้าอกครับไม่ใช่ปีกหงส์นะครับตัวนี้ปีกหลุด ฝั่งละ 2-3 เส้นนะครับกรงหล่นนะครับ ใครมองเห็นนะครับความสวยของเขานะครับ อ่าง1คำ2คำ3คำนะครับ ตัวนี้ผมเปิด 2,000 บาทนะครับไม่รวมส่ง ถ้าปีกไม่หลุดเนี่ยจะเปิดแพงกว่านี้นะครับ <laughs> เปิดตามสภาพนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับใจร้อนก็โทรมาเลยครับ 0655322280 นะครับ ID Line ก็เบอร์โทรผมนี่แหละครับ 0655322280 ครับ นกฝึกคูอ่างนะครับฝึกต่อ เปิดตามสภาพนะครับเนี่ยปีกหลุด ไอ้เจ้าตัวนี้นกอายุกงนะครับลืมบอกไป3 ปีนะครับเนี่ย ไม่นานก็เล่นคนนะครับเนี่ยถ้าเล่น ตอนเช้าๆมาดิดนิ้วเขาก็คูนะครับ ตัวนี้ 2,000 บาทไม่รวมส่งคูอ่าง1 2 3 คำเป็นนก1กุกนะครับกุกเดียว เสียงเล็ก ตามราคาครับตามราคาไปเลย 2,000 บาทไม่รวมส่งคูอ่าง ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นนกต่อใหญ่นะครับ นกต่อไม่สวยแต่หมานนะครับ 3,500 บาทไม่รวมส่งนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ชัดเจนครับชัดเจน ไม่สวยแต่หมานนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอฝากติดตามนะครับช่องบอยนกเขาใหญ่ครับมีนก มานำเสนอเรื่อยๆครับชอบก็ซื้อนะครับไม่ชอบ ก็ดูได้นะครับดูเป็น ลักษณะนกนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับดูเป็นแนวทางนะครับ ผมก็เปิดตามความสามารถของนกแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ